เอาเลยแม่
บ่มีฮอดหม่องไว้เด้อ
เอาโต๊ะเพิ่ม พัดลม พัดลม
ไว้ในหัวใจก็ได้ค่ะ
มาแล้วจ้ะนะ เออ สองหรือหนึ่ง
หนึ่ง อีกคนนึงก็กินมาม่าไง
ตีนไก่ ถ้าตีนไม่อร่อยไม่กิน
ตีนแม่ค้า โอ้ย นั่นเห็นบ่ คันพวกเธอบ่มาตั้งแต่ที่แรกบ่ได้เว้ากันเด้อ <laughs> เออ ขอบคุณค่ะ มื้อรุ่นมาใหม่เด้อ จะมาเสวนากันใหม่ จ้า
เออ ไหน วันนี้แต่งหน้าสวยมาก โดยเฉพาะขนตา
ยาอันไหน ยาได้นะ ว่าไทยหรือลาว ลาวค่ะ หน้าตาลาว ลาวนี่แหละว่ามีจมูก หายใจออก
โอ้โห
ไฟมันแรง
ที่มื้อนั้นเนาะ มา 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 2,000 3,000 เงินสด
เอาก็สิหลายแสนก็มีเนี่ย
ซัมซุงทำอะไรทานเพคะ
ผัดปลาหมึก เจ้าค่ะ อุ๊ย ผัดปลาหมึกอีหยังเกาะ
กะเพราทะเล โอ้ย
มันโดดลงดีๆ เนาะ โอ๊ย อุ๊ย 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 คือหลายแท้ น้ำมันทำไมลงเยอะจังเนี่ย น้ำมันเต็มนะกิ่ง น้ำมันเต็มขวด
ขออ่อมโสมพันปีหน่อยค่ะ จะไปหาแดจังกึมได้ที่ไหน วังหลวง วังสามหมอ วังช่องสามหมอ
เปิดเลยนะ ข้าวอ่อนหมดแล้ว เหลือแต่ข้าวแข็ง
สั่งกะเพราเครื่องในกุ้งส่งบุรีรัมย์หน่อยครับ
มีแต่หัวกุ้งเนี่ย เครื่องในกุ้งไม่มี มีแต่หัวกุ้งจ้ะ
แม่จังกึมภาคสองให้จะได้ดูมาทำกับข้าว
<laughs>
อะไร
อ่ะ แม่เบน แม่เบนยื่นไปหน่อย โต๊ะลูกชาย
โต๊ะลูกชายสิ
อ่ะ มา น้ำซุปไปยัง
ยัง ทำไมไม่ใส่แตงให้ลูกชายบ้าง
น้ำซุปไม่เอา จ้า จ้า ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจ้า
โสภายืนสุข
เออ
เดี๋ยวมาเรื่อยๆ
พาคุณนายมา คุณนายคือได้ปีกลูกน้องมามื้อนี้
แต่ว่าคุณนายหรือเพี้ยนอยู่ในวงเดียวกัน
กับคุณนาย เขาเป็นคุณนายสำหรับร้านไง
พูด เจ๊หอยขอให้สุขภาพแข็งแรง
จ้า
กินอะไรอย่าง
จ้า ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวย ร่ำรวย
ขอบคุณค่ะ
ปีใหม่
ขอบคุณนะคะ
รวยรวย
มาเลยตะนะ เอามา อาตะนะ รวยรวย เอา